ธรรมดาแต่แสนพิเศษครับ สิงหาคมนี้โปรโมชั่นจัดเต็ม น้ำมันเต็มถังจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ช่วยผ่อนค่างวด หก เดือน ขับฟรีอีก เก้า วันดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้น รวมถึงเจ้าคันนี้ด้วยครับ เพิ่งเข้ามาใหม่สำหรับในสิงหาคมนี้ ต้อนรับวันสำคัญวันหยุดยาวของในทุกแต่ละอาชีพ แต่ติดอย่างเดียวรายได้อาจจะไม่ได้เยอะมาก ธรรมดาแต่แสนพิเศษ คันนี้มีข้อความสำคัญฝากไว้ ตัวนี้นะฮะ หนึ่งจุดเก้า Highlander นะครับ เป็นตัวรองท็อป แอล ดี เอ สำหรับรถเนี่ยเป็นปี ยี่สิบสอง ไม่ใช่ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า ลิตร ตัวนี้เนี่ยสีเทาแลมโบ ซึ่งมันเป็นตัวสีกระแสนะครับ หลายคนให้ความนิยมฮะ หลายคนให้ความตอบรับ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ และเหมาะสำหรับคนรุ่นใหญ่ ถ้าเกิดอยากได้แคปตัวสูงใช้งานสักคันหนึ่ง ตัวนี้จบ ตัวนี้พร้อม และประหยัดกว่าออกห้างป้ายแดงแน่นอน เครดิตดี ฟรีดาวน์ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ และดูคลิปนี้มาจองแค่ สามร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ ด้านหน้านะครับ ใส่มาให้เป็นตัวโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็ไฟหรี่กลางวัน Daytime Running Light ตัดหมอกนะครับ มีใส่มาให้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน เน้นย้ำนะฮะว่าเป็นตัวกระจังหน้าโฉมปัจจุบัน นั่นคือจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง แบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยตัวสูงเนี่ยรถมันจะใหญ่กว่าตัวเตี้ย พอเวลาที่เราเห็นมิ มิติตัวรถ หรือว่าสีตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดยังเป็นเทาแลมโบคือมันจะเด่นมากนะครับ แต่กังวลไหมว่าเฮ้ยรถปี ยี่สิบสอง มีปัญหาอะไรหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวเช็ครายละเอียดไปพร้อมๆกัน มาดูตัวเครื่องยนต์กันเลยครับ เครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดเก้า ลิตร ในรหัส อาร์ แซด ซี อี ตัวนี้เนี่ยมันจะรีดพละกำลังได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า กับแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ หก สปีดครับ หนึ่งเลย isuzu เนี่ยขึ้นชื่อ นั่นคือความประหยัดจนน่าตกใจ ไม่ว่าเราจะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆ หรือว่าในช่วง สองสาม วันนะฮะ ไปต่างจังหวัดครั้งหนึ่ง หรือว่าจะเป็นในช่วงหน้าเทศกาลก็แล้วแต่ บ้านอยู่ไกลจากที่ทำงานกับภูมิลำเนาในช่วงวันหยุดยาวได้หมดเลยครับ ประหยัดด้วยและใช้งานในตัวเมืองใช้งานในชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ สมมุตินะ เราอยู่ที่หนองจอกกรุงเทพ เราอยากจะไปสระบุรี เราอยากจะไปโคราช พันหนึ่งอ่ะไปกลับสบายเลย อันนี้คือเรื่องจริง มันคือความประหยัดที่เราสามารถเห็นได้เลยกับตัวเครื่องยนต์ดีเซล เพราะนั้นนะครับ ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจ Warranty ศูนย์เหลือนะ และ warranty ร้านมีให้ ทุกอย่างมีการเช็ครายละเอียดให้หมด และรถเนี่ยเครื่องไม่มีการไล่ข้าง ไม่มี remap ไม่มีอุด อี จี อาร์ หัวฉีดเดิม เทอร์โบเดิม เวทกง wastegate ท่อทุกอย่างเดิมทั้งหมด ตรงนี้ครับเราสามารถเอาตารางศูนย์เนี่ยกลับมาใช้กับตัวรถคันนี้ได้เลย ถ้าเกิดอย่างสมมุติมีเหตุจำเป็นที่ว่าอันพี่อยากออกคันนี้ อันผมอยากออกคันนี้ นายอันผมอยากออกคันนี้แต่ต้องการให้ warranty ศูนย์กลับมาอยู่เหมือนเดิม คุณทำได้หรือไม่ เจ้าอันสามารถทำได้ครับ สามารถทำได้เลย หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจหลายคนไม่ทราบ แต่ถามว่าผิดไหมไม่ผิด มันขึ้นอยู่กับการอธิบาย มันขึ้นอยู่กับการอธิบายจริงๆครับ เราจะให้แบบตาสีตาสาตามียายมา มารู้เรื่องในส่วนของตัวรถทั้งหมด หรือรายละเอียดแบบปลีกย่อยทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่มันเป็นได้อย่างหนึ่ง มันต้องเป็นไปได้ และอีกอย่างหนึ่ง คือการอธิบายและการบอกเล่ารายละเอียด อันกล้าพูดได้เลยครับร้อยทั้งร้อย เราอาจจะเป็นอีกที่หนึ่งในอันดับต้นๆของประเทศ ที่เราสามารถบอกรายละเอียดทุกอย่างได้ทั้งหมด โดยไม่มีการแอบเก็บไว้ ทุกอย่างสำหรับการบริการและการซื้อขายสินค้าอย่างพวกนี้มันไม่มีความลับ เพราะนั้นมั่นใจในการซื้อได้หรือยัง ถ้าเกิดมั่นใจแล้วจองมาเลยฮะคันนี้สามร้อย ถ้าเกิดพี่ๆมีแผนที่จะออกในเดือนสิงหาคมนี้อยู่แล้ว อันให้โปรโมชั่นอันให้ราคาพิเศษ ส่วนตัวล้อนะฮะเป็นแม็กอลลอยเดิม ยางอันเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้น เป็นของ Maxxis นะฮะตัวนี้ เอ ทรี Bravo นะครับ on road สบายเลยนะฮะขับใช้งานในตัวเมือง รถตัวสูงเนี่ยใส่ดอกแบบเนี้ยสวยนะครับ เพราะว่าสำหรับการเข้าโค้งนะฮะตีเลี้ยวหรือว่าการเก็บเสียงหรือว่าตัวเบรกอะไรอย่างพวกนี้คือมันจะ match กับรถตัวสูงแบบนี้นะฮะโลโก้ Hi-Lander ทุกอย่างอยู่ครบ ฟิล์มอันติดแล้ว คิ้วกันสาดอันติดแล้ว ไฟทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดเดี๋ยวพาเข้ามาดูด้านในนี่ครับเป็น cab ตัวสูงนะสามารถเปิดได้ เก้าสิบ องศา แต่ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยถือว่าไม่ได้ขี้เหร่สำหรับตัวรองท็อปนะ ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลย เพราะว่าเขาใส่เป็นตัวจอ touch screen มาให้ มี Android Auto มี Apple CarPlay มันจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย แล้วก็บลูทูธนะฮะ คือมันก็เหมือนกับจอ Android ครับ ถ้าเกิดมันมี Android Auto ถ้าเกิดมันมี Apple CarPlay คือมันจบแล้ว คุณไม่ต้องไปขวนขวายหาฟังก์ชันอะไรที่เยอะมากกว่านี้ ไม่มี Navigator ติดมาในกับตัวจอแบบนี้ ช่างมันไม่เป็นไร เพราะว่ามันมี Android Auto มันมี Apple CarPlay อยู่แล้ว Airbag คู่หน้านะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag แล้วก็เครื่องทรงเครื่องเสียงนะฮะทุกอย่างก็คือปกติทั้งหมด รถมันใหม่ครับ หลายคนมีการถามย้อนกลับมาว่าทำไมเขาถึงปล่อยออกมาแบบนี้ ไปเอาแบบนี้มาจากไหน นั่นคือเรื่องที่อยู่ในอดีต แต่เราต้องดูในปัจจุบันว่ารถอยู่กับใคร และรถที่อยู่กับคนนั้นเป็นยังไง รถอยู่กับที่นั่นเขามีอะไรจะมาแนะนำบ้าง นี่คือสิ่งที่สำคัญ เราอย่าไปนึกถึงอดีต เราอย่าไปมองภาพอดีตเยอะ เราต้องดูปัจจุบันไว้ก่อนนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดอยากสัมผัสแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์วันใดวันหนึ่งที่เราว่างหรือว่าสะดวกมาดูรถที่ร้านได้ และถ้าเกิดอย่างระยะทางสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด คุณจะอยู่โซนใต้ ตะวันออกตะวันตกเหนืออีสาน มันไม่เกี่ยวครับ อย่าให้ระยะทางความไกลจากร้านเรามาเป็นตัวกำหนดว่าไม่ควรที่จะซื้อรถที่ร้านเรา แบบนั้นคือมันไม่ถูกต้อง ถ้าเกิดต้องการสินค้าที่มีคุณภาพ การรับประกันหลังการขายที่อยู่ในระดับมาตรฐานโลก และการบริการที่จริงใจและซื่อสัตย์ต่อผู้ซื้อ มันต้องที่นี่ครับ มันต้องที่นี่ครับ นับคนได้เลยนะฮะ ใครที่จะกล้าพูดแนะนำแบบนี้ได้บ้าง เราบอกเลยว่าเราจะเอาคอนเซปต์ เริ่มตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมา นั่นคือคนที่งบน้อย รายได้หมื่นห้า รายได้หมื่นหก หรือว่าอาจจะต่ำกว่านั้น แต่เขาต้องมีรถไว้ใช้งานเป็นของตัวเอง มันผิดไหมฮะที่เราจะซื้อความสะดวกสบายในการเดินทาง ไม่ผิด มันผิดไหมครับที่เราอยากจะ ต้องการ การคมนาคมที่ดี ไม่ผิด เพราะนั้นสำหรับคนงบน้อยตรงนี้เราเจน sample แล้วก็เอาแบบเป็น ทุกคนเข้าถึงได้นะฮะ ฝาท้ายเดิมนะฮะ กล้องมองหลังมีไฟ ท้ายตัวท็อป ไฟเบรก แอล อี ดี กันชนชนกันชนท้ายมีไม้ครบทั้งหมด นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวปลีกย่อยเนี่ย คุณลูกค้าสามารถมาทดลองขับรถที่ร้านได้นะฮะ เลขคัสทรงแฮสซีอยู่ครบ บันไดคงบันไดข้างนะครับ คันนี้ลืมดูเลขไมล์เลย รถปียี่สิบสองนะ เน้นย้ำนะฮะว่าเป็น ยี่สิบสองจุดยี่สิบสอง ไมล์สองหมื่นครับ ไมล์สองหมื่นโล ไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ได้เลย สวยกริบไร้ตำหนิ เหมือนออกห้างป้ายแดงแหละครับ พูดกันแบบตามตรง เพราะนั้นเนี่ยอันจะมาเน้นให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งว่าสำหรับในเดือนสิงหาคมนี้ หรือออกรถในเดือนนี้ ช่วยผ่อนค่างวด หก เดือน สอง น้ำมันเต็มถัง สาม ขับฟรี เก้าสิบ วัน สี่ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ห้า ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า ราคาสับตัวนี้อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ปี ยี่สิบสอง ฮะ Highlander ตัวรองท็อป warranty ศูนย์เหลือ warranty ร้านมีให้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ไม่ต้องดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้อง สิ่งที่ควรเอาดาวตรงนั้น มาซื้อเป็นประกันภัยดีที่สุด นี่คือข้อเท็จจริง หรือไม่งั้นเอาเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ รีบโทรมาครับ คันเดียวเท่านั้น ใครจองก่อนได้ก่อนจอง สามร้อย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ